สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะมาเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิมาเฮ็ดอีหยังให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องกินนำกันเด้อค่ะเด้อ จ้าสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นนางเอกเด้อค่ะ จักกะจันค่ะมื้อนี้ไปตลาดลาวมาเลยได้จักกะจันมามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิมาก้อยจักกะจันเด้อค่ะก้อยจักกะจันเคยกินบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เครื่องปรุงกะสิมีจักกะจัน หมักม่วง ต้นหอมผักชีคือเก่าล่ะค่ะ ผักกับกะสิมีหมักแตง ผักกระโดดน้ำแล้วก็ใบ ใบอีหยังบ่จ้านี่แม่น้องวุ้นก็บ่ฮู้คือกันผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อค่ะเด้อนี่ใบอันนี้ เวลากินมันสิกลิ่นหอมคล้ายๆผักไทยไอ้พริกไทยนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะลวกข่าลวกข่าอ่อนเด้อจ้า จ้าไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นเราก็เอาจักจั่นมาคั่วก่อนเด้อจ้าคั่วให้จักจั่นมันสุกก่อน แม่น้องวุ้นในแกะปีกแกะขามันออกแล้วเด้อจ้า ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะตัวจักจั่น คั่วให้มันสุกก่อนเด้อค่ะเราจั่งสิไปก้อยจ้ะ ก้อยคือจั่งเฮาก้อยกุ้งก้อยหอยก้อยอิหยังนี่ล่ะจ้ะ
คือจั่งแย่ตั่ว
ก้อยแง่ ก้อยไข่มดแดงคล้ายๆกันละจ้ะแต่ว่าก้อยจักจั่นเราก็สิมาคั่วก่อนจั่งสิไปตำนะคะ คั่วให้มันสุกก่อนจ้ะ
ใส่เกลือจักหน่อยบ่
ใส่เกลือจักหน่อยเด้อค่ะให้มันนัว
เอ้ยสิไปอยู่บ่
จ้าบัดนี้ก็สิคั่วแล้วก็สิเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วเด้อค่ะบัดนี้ กลิ่นหอมโตกระตึงขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวแม่น้องวุ้นให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคั่วแล้วก็สิเป็นแบบนี้เด้อค่ะ จักกะจั่นเด้อค่ะ เด็ดปีกเรียบร้อย ขัวแล้วเราก็สิไปตำกันเลยเด้อค่ะเด้อบัดนี้ นี่ค่ะขัวแล้วแล้วก็สิออกมาแบบนี้เด้อจ้ะ ตัวใหญ่ดีดีจ้ะน่าจะไข่ทุกตัวจ้ะ จักกะจั่นเดี๋ยวเราสิมาตำแล้วมาก้อยมาปรุงให้เบิ่งเลยเด้อค่ะเด้อ จ้าเทจักกะจั่นลงในโคกเลยเด้อค่ะ ตำจักกะจั่นให้มันละเอียดก่อนเด้อค่ะ ตำจนละเอียดพุ่นละค่ะ น่าจะมีไข่เด้อค่ะตำออกมาแล้วมันมีไข่นำสไลบุกลิ่นหอมหอมค่ะ ตำจนละเอียดเลยค่ะ จ้าระหว่างที่พ่อน้องวุ้นตำอยู่แม่น้องวุ้นสิมาเอาไอ้ลวกข่าอ่อนออกกันได้อจ้า จ้าลวกข่าอ่อนจ้ะกินกับก้อยจั๊กจั่นเนาะค่ะ ลวกข่าอ่อน จ้าตำละเอียดแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาปรุงกันเลยนะจ้ะใส่บักม่วงลงไปจ้ะบักม่วงแม่น้องวุ้นก็ฝานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่มะม่วงลงไป พริกป่นจ้ะ พริกป่น ผงชูรสจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าละจ้ะผงชูรส ปลาร้าจ้ะปลาร้านุ่งนะจ้ะอันนี้ จ้าปลาร้าลงไป ใส่รสดีนิดหนึ่ง น้ำปลาจ้า จ้าตำให้เข้ากันเลยจ้าบัดนี้ ตำให้เข้ากันเด้อจ้า ใส่ต้นหอมกับหอมแดงที่เฮาหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ หอมมากเลยจ้ะ มันสิกลิ่นหอมคือหยังนี่ จ้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ ซิมเบิ่งก่อนนะจ้ะ จ้า ซิมเรียบร้อยแล้วแซ่บขนาดเลยจ้ะ พอน้องวุ้นซิมให้แล้ว นี่จ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งหน้าตากันเลยนะจ้าว่าก้อยจักจั่นเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ หมกม่วงแม่น้องวุ้นบ่ค่อยสมปานใดเด้อจ้ะ ถ้าหมกม่วงสมก็สิแซ่บกว่านี้อยู่ จ้า ก้อยจักจั่นค่ะ จ้า เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ก้อยจักจั่น ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ กินกับลวกข่าอ่อน ผักบักแตง ผักกระโดนน้ำ แล้วก็ใบ ผักอีหยังแม่น้องวุ้นบ่รู้แล้วจ้ะผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกมาใต้ใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อว่ามันเป็นผักอีหยัง นี่แหละค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กับข้าวมื้อนี้เนาะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเข้ามากดติดตามให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเด้ออย่าลืมนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ